สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่กศน.จุนเราได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภายใต้โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์ของโครงการที่กศน.จุนเราได้นำนักศึกษา มาเรียนรู้ในสวนศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของครูอ่างนะคะสวนครูอ่างนี้อยู่ใกล้ๆกับอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอจุนซึ่งไม่ไม่ไกลจากชุมชนมากเท่าไหร่ ในในสวนของครูอ่างนี้ก็จะมี กิจกรรมการเรียนรู้มากมายที่จะ เป็นฐานการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาซึ่งโครงการของเรามีความคาดหวังว่าหลังจากการฝึกอบรมผ่านไป ในหนึ่งวันเนี้ยนักศึกษาสามารถนำความรู้และประสบการณ์จากการเรียนรู้ในสวนของครูอ่างในที่นี้ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นฐานการเรียนรู้ของเรื่องของดินและปุ๋ย ฐานการเรียนรู้เรื่องของเกษตรธรรมชาติและฐานการเรียนรู้เรื่องของการขยายพันธุ์พืช เชื่อแน่ว่าทั้งสี่ฐานการเรียนรู้เนี่ยนักศึกษากศน.ของเราเรียนเรียนเรียนไปแล้วปฏิบัติไป เขาจะสามารถเห็น เห็นการปฏิบัติจริงแล้วก็พื้นที่จริงที่ในในศูนย์เรียนรู้ของครูอ่างเนี่ย ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจง่าย การดำเนินชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆแล้วเอาไปใช้ได้จริงสิ่งนี้เป็นเป็น น่าจะเหมาะสมและเอื้อต่อต่อการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมายนักศึกษากศน.จุนของเราค่ะแต่ทั้งนี้ในสถานการณ์โควิดแบบนี้กศน.จุนของเราก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของการเว้นระยะห่างเรื่องของการคัดกรองนักศึกษา ก่อนที่จะเข้ามาในศูนย์แห่งนี้แล้วก็เป้าหมายก็ห้าสิบคนต่อวันวันละห้าสิบคนสามวันก็หนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็บรรยากาศในในสวนของครูอ่าง มีความร่มรื่นแล้วก็ปลอดภัย ในในสวนของครูอ่างไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็นักศึกษาน่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ
ผมชื่อครูจันทร์ ชัยกุล อยู่จังหวัดอดีตเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนภาษามาก่อนครับแล้วหลังจากเกษียณมาเฮากับมาเนี่ยดินปูเปื่อนเนี่ย แจ้งไปว่า ทางกศนนี่เปิ่นอยากได้องค์ความรู้เนี่ยมาให้ความรู้ก็เลยยินดีเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าวันนี้ฐานที่รับผิดชอบคือเรื่องดินเฮามาทำกิจกรรมเรื่องดินก็เอาความรู้ให้เปิ้นว่าที่เฮาทำแล้วประสบความสำเร็จมีได้พ่องตอนนี้องค์ประกอบของผม ดินส่วนประกอบของการทำปุ๋ยมีห้าอย่างตีของเขานี่หนึ่งมีแกบดำสอง มีแกบ มี ปุ๋ยหมักขี้วัว สาม ขี้วัวผสมขี้วัวผสมจาก เปลือกจากแก่นมัน สี่ ขี้เลย นะครับ สี่ขี้เลยห้า ปุ๋ยหมัก ดินขี้วัวล้วนๆเพียวๆ ห้าอย่าง ห้าอย่างเนี่ยเอามาคู่กันการทำดินปลูกสิ่งที่มีอยู่ในธรรมบ้านเฮาเนี่ยนะครับอันที่สอง กิจกรรมนวัตกรรมปลูกพืชด้วยทฤษฎีแกมลิง คำว่าแกมลิงนี่หมายความว่าจะได้ เรามีการเก็บน้ำไว้ในนี้ เพราะนั้น เวลาเราปลูกผักไปเนี่ยเราหดน้ำเตี้ยกุมเจ็ดวัน บ่ต้องหดทุกวัน อ่าเพราะนั้นจะไปไหนก็ได้แล้วเราก็ปลูก แล้วก็อันที่สอง เราเอาวางที่ไหนก็ได้บนซีเมนต์บนอย่างก็ได้หมด บ่ต้องมาห่วง หลักของมันคือ เราทำตัวนี้เป็นตัวเก็บน้ำต่อสายชนวนให้มัน แล้วก็เอาเข้าใส่ไปในนี้ เราก็จะได้ที่เก็บน้ำอยู่ในนี้ แล้วเราก็เจาะรู เวลาน้ำใส่ถ้าน้ำล้นปั๊บออกนี่ปั๊บแสดงว่าแก้มลิงเขานี่เต็มละ ส่วนบนนี่เป็นดิน เอาดินเข้าใส่ปั๊บ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นพริกบะเขือพวกของกินทั้งหลาย บะเขือกรอบบะเขือข้าวม่าบะเขือยังได้หมด หดน้ำเตือกุ้มประมาณเจ็ดวันสังเกตว่ากุ้มได้กี่วันเขาลองพอเราถ้าใบมันเหี่ยว แสดงว่านั่นละคือต้นไม้เขากินไว้ในระยะเวลาเกียน นะผมทดลองปลูกพริกของผมมาแล้วครับเนี่ย นี่ครับนี่ต้นพริก ปลูก ผมหดน้ำครั้งเดียว เพราะหลังจากนั้นเทวดาหดทั้งหมด สามเดือนครับพริกเป็นหน่วย โดยที่บ่ได้ไปพอได้แล้วเอาใจใส่สักอย่างเลยครับพระปัจจัย มันเลยสูงขนาดนี้ถ้าเราตันมันเขาจะบ่ให้สูงขนาดนี้นะครับอ่าอันนี้อันที่สอง ถ้าเขาจะปลูกผักคะน้ากิน ใจอันเล็กครับ อ่าเหมือนเนี่ย ตัดเลย ใส่ไปเหมือนเดิม ใส่ไปทำแก้มลิงให้มันเจาะรูเอาดินเขาใส่ เอาคะน้ามาปลูก หดน้ำแต่เดียวครับ อย่างน้อยก็ห้าวันเจ็ดวันละ ปล่อยมันออกเอาวางบนที่ไหนเขาเป็นไม้ประดับ
ผมชื่อพิรมสุขสายบูรณ์หรือว่าครูเปียกครับ
โอเค อาจารย์ครับอันนี้คือนวัตกรรมอะไรครับอาจารย์
อ่า นวัตกรรมคือเตาไร้ควันนะครับหรือหลักหลักการก็คือ
ว่ามีสิทธิ์เขา
ใจไอ
รู้ป่ะ
อากาศเจาะ คืออากาศนี่จะขึ้นจากตำบลขึ้นมา มันกับเหมือนกับเป็นเตาปกติจะให้มันไล่ควันจะได้ก็คือ ต่อเมื่อเขาก็ควบคุม ปิดควันคือควันมันออกมา
มาใส่
ออกมาตังบนนี้ ควันออกมาแล้วปุ๊บเปลวมันจะมาไหม้ มามาเผาผ่านนั้นควันน่ะกลายแต่ควันน่ะปุ๊บมันซึ่งมีแก๊สมีเทนอยู่
อ่าเสร็จแล้วปั๊บ ตัดอย่างที่ผมว่าเหมือนเดิมเหมือนกัน
มันก็จะ
ใส่
ควันมันก็จะลดน้อยลงนะครับ พอเขาใส่ฟืนไปเรื่อยๆเอก็ปุ๊บแล้วหลังจากนั้น
อ๋อนี่เลย
อันนี้ก็ทำเป็นลักษณะเตา
เป็นแน่หมดแล้วนี่
เป็นไงล่ะครับก็นี่เขาก็ ดังไฟเหมือนกับเป็นเตาปกติแล้วทีนี้มันจะไล่ควันนี่ครับอันนี้ก็คือ นี่เป็นการต้มน้ำหุงข้าวถ้าหากว่าเขาจะมาปิ้งย่าง จะปิ้งย่างนี่ปุ๊บ เขาก็ยกนี่ออก ใจแผ่นตัวนี้ แผ่นตัวนี้เป็น ตัวตัวเอ่อนี่ตัวฮับความร้อนจากนั้น นะครับ เขาก็จะเอาเนื้อย่าง มาใส่แตะปิ้ง ใส่แตะปิ้งแล้วมาวางบนทับนี้มันก็จะห้อนเหมือนทาน นะครับ ทีนี้ถ้าจะเผาปลากะจะปิ้งปลากะเขาก็เนี่ยยังแอปป่า เอาป่ามาห่อปรุงเครื่องแล้ววางทับ วางบนนี่เลย อันนี้ก็ มันจะใช้เวลาเร็วกว่าตีปิ้งทานธรรมดาและก็หอมป่ามีความหอม ซึ่งมันมีหอมถึงเกลืออย่างมันแนวเครื่องปรุงนะครับเนาะอันนี้คือ เขาก็สามารถเอาใจไปแตนแก้ไปแห่มได้เยอะซึ่งเป็น เป็นนวัตกรรมที่เขาใจสำหรับในครัวเรือนที่ได้ได้อย่างสบายสบายครับผมครับ
อาจารย์ครับต้นทุนต่ออันนี่ประมาณกี่บาทครับอาจารย์ครับถ้าเรา
เอ อทั้งหมด ต้นทุนนี่ เนี่ยชุดเนี่ยทั้งชุดเนี่ย มาเดี๋ยวเนี่ยพบจะ มี ขายราคาหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท ซึ่งประหยัด แตนแก้ไปแถมจัดเหมือนครับผม
สวัสดีครับผมครูอังนะครับพิทักษ์ตะโพ ฐานนี้เป็นฐานการใช้เศษวัสดุ และที่เหลือจากสวนนาแล้วก็การประหยัดพลังงาน นะครับในฐานก็จะมีการเผาถ่าน ด้วยเตาแบบเป็นห้องว่าเตาอบเนาะ ซึ่งเป็นรูปแบบของกระทรวงพลังงานที่ออกแบบไว้แล้วนะครับผู้มาเรียนรู้ได้ดูว่า บางอย่างมันพึ่งพากันได้อย่างเช่นปลูกพริกไทยกับมะม่วง นะครับมันก็เกาะกันได้ดีแนะนำให้เพื่อนรู้ว่าการหารายได้จากพืชที่เขามีอยู่ นะครับพริกไทยนี่ถ้าตอนจริงแล้วก็ นับไปเลยสามบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทเหลือสามบาทนะครับแต่ละคนก็คือความสนใจดีครับนะครับบางคนเพิ่นก็เคยมีประสบการณ์อย่างเช่นเรื่องของเผาถ่านเนี่ยเพิ่นก็ว่าของเพิ่นก็มีเอากันคือเพิ่นเล่าให้ฟังนะครับ คือเขาบ่จะว่าสอนคนเดียวเนาะ ใครที่เคยมีประสบการณ์เรื่องไหนก็ มาแลกเปลี่ยนให้เพื่อนในกลุ่มหู้เทคนิคของแต่ละคน อันนี้เขาใจต่อย้ายย้ายหินเพิ่นบอกอันนี้เพิ่นเอากระบอกบอกไม้ไผ่ก็ได้นะครับประมาณเนี้ย นะครับ
ผมกะณรงค์ศักดิ์ชัยจำเริญนะครับเนาะปัจจุบันก็ทำอาชีพเกี่ยวกับเนี่ยผลิตทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับนะครับรวมถึงไม้ผลไม้อย่างแล้วก็ออกแบบจัดสวนตัวนะครับเนาะรับเชิญรับเกียรติมาเป็นวิทยากรร่วมกับคณะครูอาจารย์ทางกศนพ่องฐานนี้ก็จะเป็นฐานการขยายพันธุ์พืชนะครับเนาะตามชื่อฐานเลยตรงๆเลยนะครับนะสำหรับฐานนี้เขาจะสอนตั้งแต่วิธีการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนะว่าการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศเนี่ยเป็นจะไดลักษณะเป็นจะไดทำจะไดนะครับแล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะในฐานนี้เขาจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่การขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศก็คือใจไอเกี่ยวกับเมล็ดนะครับนะส่วนการขยายพืชแบบไม่อาศัยเพศก็คือการใจทุกส่วน ของต้นพืชนะครับนะเพื่อจะเอามาทำการขยายนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โดยวิธีการสอนก็จะมีการ เริ่มตั้งแต่วิธีการเพาะเมล็ดเนาะปักชำนะครับ แยกหัวนะครับ ตอนกิ่ง ติดตา เสียบยอดนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็จะมีวิธีการเพาะเมล็ดแบบควบแน่นอ่านี่ตัวนี้จะเป็นตัวไม้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบเล่นไม้ด่างไม้เนี่ยเหยื่อเนาะไม้เนี่ยเหยื่อค่อนข้างที่จะมีราคาตอนนี้นะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะในฐานนี้นะครับ ก็ถือว่าถ้าไข่จบจากฐานนี้ไปนะครับ สามารถ เอาไปต่อยอด สามารถเป็นอาชีพเสริมไปก่อนเนาะอาจจะเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆหลังจากว่างจากกิจการ งานทั่วไปเนาะ อาจจะเลิกงานหรือว่าอาจจะทำไรทำนาทำสวนมา หรือว่าพื้นที่ที่แบบว่าอ่าเล็กๆน้อยๆหลังบ้านข้างบ้านเนี่ยประมาณนี้นะครับ สามารถ ผลิตขึ้นมาแล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมก่อน แต่วันแน่ในวันข้างหน้าอาจจะเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับสำหรับฐานนี้นะครับ
ครับอย่างฐานของผมนี่คือเป็นฐานขยาย เนื้อเยื่อเห็ดนะครับคือขยายทำเป็นฐานที่ทำอาหารวุ้นหรือว่า พี ดี เอ ที่เขาจะขยายเห็ดออกไปนะครับยังเขามี สปอร์ของเห็ดอย่างนักศึกษาบอกว่าบ้านผมเนี่ยมีเห็ดอยู่หนึ่งดอก นี่เนาะผมอยากจะขยายเห็ดออกเขาก็มาสอนในเรื่องของการทำอาหารวุ้นหรือ พี ดี เอ นะครับในส่วนของอาหารวุ้นนั่นก็จะมีหนึ่งมันฝรั่ง คูโคตร นะครับแล้วก็ผงวุ้นนะครับในการทำนี่ก็จะมีขบวนการเอามาต้ม นะครับต้มมันฝรั่งกรองเอาแต่น้ำแล้วก็เอามาผสมคูโคตรผสมผงวุ้นแล้วปล่อยให้เย็นแล้วก็นำไปนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับฐานฐานนี่เป็นฐานของการขยายเนื้อเยื่อ หลังจากเขาทำการขยายเนื้อเยื่อเสร็จเขาก็จะมาสอนในเรื่องของการทำเมล็ดข้าวฟ่าง นะครับเมล็ดข้าวฟ่างนั้นทำอย่างไรถึงจะให้เจ๊เฮ็ดเดินได้ดีเขาก็แนะนำให้ไปต้ม ต้มพอแตกหลังจากแตกแล้วเขาก็นำมาผึ่งแดด หลังจากผึ่งแดดแล้วเขาก็เก็บเข้าไปใส่ในขวดนะครับหลังจากในขวดเสร็จเขาเอาไปนึ่งฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง นะครับจากนึ่งฆ่าเชื้อเสร็จเขาก็เอาไปเอาอาหารวุ้นมาเลี้ยงในเม็ดข้าวฟ่างแต่ต้องขบวนการในทำนั้นเขาทำในตู้เชื้อเชื้อเห็ดขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือในการทำก้อนก้อนเชื้อเห็ด นะครับหรือเขาเรียกว่าก้อนเห็ด ที่จะทำเพื่อการเปิดดอก นะครับนั่นก็คือกระบวนการหนึ่งยางขี้เลื่อยไม้ยางพาราหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ภูไม้หนึ่งกิโล ปูนขาวหนึ่งกิโล ยิบซ้ำหนึ่งกิโลดีเกลือสามขีดลำละเอียดหกกิโลแล้วเขาก็จะมาสอนเป็นในการขบวนการในการผสม การจับขี้เลื่อยทำอย่างไรนะครับแล้วการอัดถุงทำอย่างไรการนึ่งฆ่าเจี้ยทำอย่างไรอันนั้นคือขบวนการให้กับนักเรียนนักศึกษาที่จะต้องได้เรียนรู้แต่ในช่วงระยะเวลาของเรามันจะ กระชั้นชิดหน่อยนะครับกระชั้นชิดหน่อยกับรวบรัดนะครับเร่งให้นักศึกษาในเรื่องของการจด นะครับการบันทึก ข้อมูลแล้วก็ให้ได้สอบถามมีข้อมูลมีเบอร์โทรที่จะนักเรียนนักศึกษาต้องมาสอบถามอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ฐานของเรานี่มันมันจะใช้เวลาน้อยเลยเป็นการให้ทดลอง นะครับสมัครนักเรียนทดลองในการเอาสปอร์ของเห็ดจากดอกเห็ด เอามาเลี้ยงในอาหารวุ้นหรือ พี ดี เอ นะครับนักเรียนจะต้องทดลองในการเอาสปอร์จากอาหารเออจากดอกเห็ดเอามาจากจุดใด นะฮะเขาแกสอนนักเรียนว่าสปอร์ของเห็ดอยู่จุดใดบ้างนะครับแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเอาไปเนื้อเยื่อนะเอามาเลี้ยงในอาหารวุ้นให้ได้ นะครับเห็นนักเรียนบางคนก็บอกว่ามือสั่นบอกกล้าทำแต่ก็ต้องให้ทดลอง นะครับทดลองทำแต่ทุกคนก็ ชอบ นะครับในเมื่อทำแล้วก็ถูกใจ นะครับถูกใจแต่ ผู้ที่มีความรู้หรือว่าผู้ใหญ่ ที่เป็นทำอยู่บ้านอยู่แล้วก็อันนั้นก็จะมีข้อมูลถามบอกว่าทำไมเฮ็ดมันบ่ออก ทำไมมันเกิดเป็นล้าอื่น นะครับเอาก็ เอามาสาธิตใหม่ นะครับให้เพิ่นทำแล้วก็เขาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับอย่างบางท่านบอกว่าทำเฮ็ดในขอนไม้บ่ออก นะครับผมก็ได้มีเทคนิค นะครับที่จะสอนให้เพิ่นเอาไปปรับเปลี่ยนใหม่นะครับหรือว่าฤดูกาลที่เขาจะต้องทำ นะครับฤดูกาลช่วงไหนที่คุณจะเอาขอนไม้มาใส่จะเอาเฮ็ดไปใส่ขอนไม้ นะครับช่วงเวลาไหนที่เฮ็ดจะออก บางครั้งชาวบ้านบ่บ่ฮู้ว่า เห็นเฮ็ดออกวันนี้ก็อยากจะทำวันนี้แต่จริงๆบ่ใจมันมันรอบของมันอยู่หกเดือน นะครับก็เลยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของ ชาวบ้านนะครับของไอ้พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเฮียนฮู้นี่นะครับก็ได้ได้มาที่เป็นทำอยู่กับบ้านก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะฮะก็ก็ถูกใจของท่านนะครับที่คนที่ทำมา แต่วันนี้เห็นนักศึกษาภูมิใจนะครับที่ได้มีความสนใจเป็นผลงานที่ดีนะครับที่เปิ้นจะได้นำไปใจ ต่อไปครับ นั่นคือฐานฐานของการทำเนื้อเยื่อของเฮ็ดครับผม